สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับฟางอีกแล้ว มื้อนี้ฟางก็จะมาอัปเดตแตงโมของฟางนะคะ แตงโมของฟางตอนนี้ก็เริ่มบางไปบ้างแล้วนะคะ แต่ก็ยังบ่ทันได้หมดค่ะ เก็บหลายรอบมาก จะเห็นหน่วยอยู่บ่ค่ะ นี่ หน่วยแตงโมกะ หมู่ที่ยังมีอยู่แบบนี้ก็แปลว่ามันยังบ่ทันได้สุกนะคะ ก็เลยบ่ได้เก็บ ทางนู้นก็ได้หว่านข้าวแล้วค่ะ อ่า หว่านข้าวตกเป็นกล้าไว้ท่าดำนะคะ มันมีไร่หนึ่งที่น้ำแบบเยอะมาก ระบายบ่ออกค่ะ ต้องสูบออกอย่างเดียว แต่พ่อเลยว่าเอาเป็นไว้ดำซะว่าซั้น เสียดายน้ำนะคะ นี่เราก็เลยจะเห็นแตงโมเราแบบ ฝนก็ตกลงมาเมื่อวานหนักมากค่ะ น้ำท่วมแล้วแตงโมฟางก็เน่าไปตามสภาพค่ะ แค่มื้อเดียวนะคะ ลูกเน่าไปหมดเลย แตงไทยฟางก็เยอะเลยค่ะที่นี่ กินบ่ทันเลยตอนนี้ เน่าไปบ้างก็มีค่ะ กินบ่ทันแบบยังเยอะเลย แต่เสียดาย เพราะว่ามันก็ โอ้ย จั่งซี้ก็บ่ทันได้สุกปานใดค่ะ เก็บไปก็แข็งแข็งอยู่ ก็มีเก็บไปไอ้บ่มไว้บ้างค่ะ ตอนแรกว่าแตงไทยบ่มีลูก บัดทีนี้หลายคักเลย ลมแรงค่ะ เห็นหน่วยแตงโมบ่ค่ะ หน่วยแตงโมก็บ่ได้ว่าเหลือน้อยเด้อค่ะ เหลือหลายอยู่ แต่แค่อาจจะบ่ทันได้แดงค่ะ ก็เลย มีแดงอยู่ค่ะ มื้อนี้ก็ว่าจะมาเก็บให้อ้าย โอ้ นี่เด้ค่ะ มือแห้งแล้ว ก็ว่าจะมาเก็บไปให้อ้าย อ้ายจะมาเอาเนาะค่ะ นี่ อันนี้มือแห้งแล้ว เพิ่นก็จะเก็บเลย เพิ่นก็จะเบิ่งแค่มือแห้งนี่ล่ะค่ะ เวลาเก็บ แม่นก็เบิ่งขวัญ ถ้ามือแห้งแล้วขวัญยังใหญ่อยู่ก็จะเอาไว้ก่อนค่ะ แต่ว่าถ้าเพิ่นจะเอาไปเก็บไว้กินหลายหลายมื้อก็จะเก็บเลยค่ะ เดี๋ยวเอาไป ถ้ามันมือแห้งแล้วขวัญยังใหญ่อยู่มันอาจจะบ่แดงจัด แต่อันนี้มือแห้งแล้วก็ขวัญก็น้อยค่ะ อาจจะแดงแล้ว อ่า มือ ขวัญใหญ่อยู่อาจจะบ่แดงจัด มันก็จะไปเก็บไว้ บ่มไว้นะคะ ให้มันสุกไปในภายภาคหน้าได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเก็บแบบมือแห้งขวัญน้อยไปเลยจะต้องกินเลยเด้อค่ะ เอาไว้หลายมื้อจั่งซี้ไส้อาจจะล่มได้เนาะค่ะ นี่ล่ะวิธีการเก็บแตงโมของฟางเนาะค่ะ มื้อนี้ฟางก็บ่ได้มีสาระอะไรหรอกค่ะ <laughs> อาจจะพามาเก็บแตงโมเล็กๆน้อยๆแล้วก็พาอัปเดตแตงโมไปนำเนาะค่ะ นี่ว่าแตงโมของฟางตอนนี้ก็สภาพแบบเบาไปบางไปเยอะแล้วเนาะค่ะ จากที่ฟางถ่ายอัปเดตมาเรื่อยๆเรื่อยๆตั้งแต่เราปลูกมาเลยเนาะค่ะ แตงไทยลูกใหญ่เลยค่ะ เห็นแตงไทยบ่คะ ลูกใหญ่มากเลยเนาะ ลูกใหญ่ก็มีค่ะ ลูกน้อยก็มี อันนี้ฟางคิดว่าตอนแรกฟางคิดว่าเป็นแคนตาลูปนะคะเนี่ย ที่ไหนได้เป็นแตงไทยซะงั้น แตงไทยคือเป็นลูกสีนี้ก็บ่รู้ค่ะ เอาไปกินแล้วมันกลับกลายเป็นกินแตงไทยมันบ่แม่นแคนตาลูปนะคะ งงเลยตอนแรกคิดว่าแคนตาลูปแท้ๆ พอฟางก็เอาแคนตาลูปมาปลูก อ่า แจมกันไว้นำเนาะค่ะ แต่ว่าแคนตาลูปน่าจะบ่เห็นแล้วค่ะ นี่ค่ะ แตงไทยฟางก็ถือว่าเยอะเยอะอยู่ ก็จะหาเก็บแตงโม นี่อันนี้สุกดีเลยล่ะ เพราะว่าขอนก็น้อย มือก็แห้ง เขี้ยก็เหี่ยว <laughs> เพราะว่าเลามักกินหน่วยส่ำนี้ค่ะ มันยังกิน ว้าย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  แตกบ่น้อ โทรศัพท์นี่ นี่ล่ะค่ะ ไปไปยัง ยังเบิ่งแตงโมแตงไทยกับฟางกันเนาะค่ะ นี่เห็นบ่แตงไทยนี่ลูกใหญ่เลย โอ้ แตงโมค่ะ ลูกบักไซใหญ่บิ๊กบึ้มฟางก็เก็บไปแล้วนะคะ เมื่อวานบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่าฝนริน ฝนตก ตอนแรกฟางก็คิดว่าแตงโมฟางจะหมดแล้วจะหมดแล้วที่ไหนได้ ก็ยังเก็บได้เรื่อยๆ หมดบ่เป็นจักทีค่ะ ยังบ่หมดนะคะ ยังเหลือเยอะอยู่ ทยอยกันสุกเรื่อยๆค่ะ อาจจะสุกช้าไปนิดนึง ลูกนี้คือบ่มีไม้รอง ว้าว ยังมีชีวิตรอด แต่มือบ่ทันได้แห้งเลยค่ะ เสียงแน่นจริงๆเลย ฟางย้านเส้นดิน ฟางหาใหม่ก่อน ไม่ไหวไม่ไหวอย่าชะล่าใจกับเส้นดินเป็นอันขาด คือแตกแบบนี้เนาะ แตกเป็นเกลียวเชียว ได้ไหมล่ะคะ เอาไปห้องลูกยาวนี่ก่อน มันบ่ทันสุก แต่ว่าจะชะล่าใจกับเส้นดินบ่ได้เลยค่ะ หนักอยู่เด้อ อืม เรียบร้อย โอเคว่าแต่มันบ่ตุโจดินก็โอเคค่ะ ก็จะรอดพ้นจากเส้นดินได้ อันนี้ก็มือบ่ทันแห้งเลย มือบ่ทันแห้งฟางก็บ่อยากจะเก็บ เพราะว่าเดี๋ยวแตงโมบ่แดงนะคะ แตงโมบ่แดงเพิ่นก็จะมาติฟางทีหลัง ฟางก็ไม่ได้ไม่ได้ แต่จะให้ฟางขายแบบแตงโมบ่แดง ฟางก็สู้บ่ขายซะดีกว่านะคะ ว้าว แห้งแล้วนี่ อันนี้แห้งแล้วค่ะ นี่แห้งแล้ว เก็บเลย โอ้ย จะวางไว้ใจดีนะ ยังมาเอา เบิ่งไปเบิ่งมากะ ได้อีกรถกระบะหนึ่งอยู่เด้อค่ะ นี่แตงโม โอ้ย เก็บแตงโมเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะปวดหลัง <laughs> แบกหนักค่ะ แรกๆกะแบกได้อยู่ดอกค่ะ แต่พักหลังๆมานี่ โอ้ หลังไม่ไหว หลังจะพิการละ <laughs> หนักมาก ก็เลยต้องเก็บทีละหน่วยสองหน่วยอาศัยการเดินหลายๆรอบเอาค่ะ ย่าง ย่างหลายๆรอบเอา ถ้าแบกไปหนักๆรอบเดียว มันก็แล้วเร็วอยู่ แต่ว่ามันบ่ไหวกับหลัง มองไม่ไหวกลับหลังเลยค่ะ ไปเอามาแตงโมฟางกะเหลือหลายอยู่ ได้กินเรื่อยๆค่ะ ลูกนี้ก็สุกแล้วค่ะ เก็บ เอ้ย อาจจะบ่ได้พาพี่ๆเก็บแตงโมเยอะหรอกค่ะ เพราะว่าเทิงเก็บเทิงถ่ายมันค่อนข้างจะบ่ค่อยสะดวก อึ๊บ ลูกนี้มันมือยังบ่แห้ง นี่เราก็ได้สองลูกไว้เบิ่งค่ะ เห็นไหมคะว่าเส้นดินลงแล้วลงแล้วมันลงแล้วอีหลี ฮ่าแต่เสียดาย สุกบ่สุกมันก็เจาะนะคะ ทุกเที่ยมันจะเลือกเจาะเฉพาะลูกแบบแดงๆ ถ้าหาเที่ยลูกใดบ่แดงสิมันเจาะได้นิดเดียวมันก็หนีไปเจาะลูกใหม่ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นหยังเราต้องรองไม้ก็เพราะนี่แหละ จะเห็นคลิปเส้นดินที่ฟางถ่ายลงก่อนหน้านี้นะคะ เยอะมาก หลั่งไหลกันออกมาอีวิขนลุก <laughs> ฟางเห็นอะไรตัวน้อยๆแล้วมันเยอะๆแบบนี้ไม่ไหว ขนแขนฟางลุกยังหนักเลยเด้อ พู้นนะคะ ข้างในมันสิหลายส่ำใด มันหลั่งออกมากันขนาดนี้ อ่า ถ้าพี่ถามว่าถ้ารองไม้แล้วมันบ่ไต่ขึ้นเทิงไม้บ่ แล้วมันบ่กินแตงโมคือเก่าบ่ ฟางบ่เคยเห็นว่าลูกใดที่รองไม้แล้วก็มันเจาะได้เด้อค่ะ มันน่าจะอยู่แค่ใต้ดินน่ะค่ะ เนี่ยเห็นบ่ รูมัน ใช่ล่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ นี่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  นี่รูมันจะเป็นแบบนี้ ถ้าแตงโมเราจูกับดินแบบนี้เนาะค่ะ จูกับดินแบบนี้เลย นี่ แมงอันนี้ก็เจาะเหมือนกัน แต่แตงโมเราจูกับดินแบบนี้มันก็จะ อ่า เจาะง่ายค่ะ ส่วนมากอันที่มีไม้รองแล้วก็ลูกแตงโมบ่ได้จูดิน มันบ่เจาะค่ะ เลยกลายเป็นว่าเราเลยต้องรองไม้แตงโมไว้เนาะค่ะ เพื่อป้องกันไอ้เจ้าตัวนี้แหละ ก็เห็นลูกนี้ว่าฟางนำรองบ่ทันนะคะ มันเหลือหลายลูกมากที่ฟางรองบ่ทันค่ะ เพราะว่าบ่เฮ็ดอยู่ผู้เดียวมันก็เลยบ่ได้เฮ็ดได้ทุกลูกปานนั้นเนาะค่ะ เอาเท่าที่ตัวเองไหว บางลูกอาจจะรอดสายตาไปก็เลยจะเป็นสภาพแบบนี้ล่ะค่ะ เฮ้ยขนลุกไม่ไหวไม่ไหว ฟางไม่ไหวแล้ว มันขนลุกไม่ไหว จะมาเบิ่งสภาพ ฟางบ่ได้เอามีดมานำ แดง แดงค่ะ แล้วมันก็ยังอยู่เยอะมากด้วย อืม เห็นบ่คะ ฝ่าเท้าพิฆาตคราวเดียว <laughs> โอ้ย ขนลุกจริงๆ เห็นแขน ฟางเป็นคนขนแขนหลายอยู่ เวลาขนลุกแต่ละทีนี่ อื้อหือ นี่ล่ะค่ะ ฟางเลยมาอัปเดตให้เบิ่งประมาณนี้นะคะ นี่สุกแล้ว สุกปุ๊บเก็บปั๊บ เดี๋ยวบ่ทันสิดิน ไม่ไหว ไม่ไหว นี่ล่ะค่ะ ฟางอาจจะบ่ได้พาย่างเบิ่งทั่วๆจนหมดเนาะค่ะ เพราะว่าคลิปอาจจะยาวแล้ว ฟางก็เลยจะพามาอัปเดตมาเก็บแค่บางลูกให้พี่ๆได้เบิ่งไปนำเนี่ยค่ะ หลังจากที่ หลังจากถ่ายคลิปเสร็จแล้ว ฟางก็จะมาทำการเก็บต่อให้ได้สักรถหนึ่งนะคะ เพื่อที่อ้ายจะได้มาเอาค่ะ นี่ล่ะค่ะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็ต้องขอตัวไปแค่ส่ำนี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกับฟางใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฟางก็จะมาอัปเดตแตงโมให้พี่ๆได้เบิ่งเรื่อยๆค่ะ จนกว่าแตงโมของฟางจะหมดจริงๆ แล้วก็จะได้ไถนาหว่านข้าวจริงๆนะคะ ก็จะได้เบิ่งแตงโมยาวๆไปค่ะ ซึ่งคลิปนี้ฟางก็ต้องขอตัวไปแค่ส่ำนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ